สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม สายจกแม็คโครซิ่งนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็พามาดูรถแม็คโคร Komatsu PC สองร้อยรุ่นแปด อยู่กับทีมงานโชคศิลาครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ทำการขุดดินลูกรังนะครับตักใส่หกล้อดั้มเหมือนเดิมนะครับผม แม่ใส่กระจกนาซามิชลินมานี่ค่อนข้างหล่อกว่าเดิมนะครับผม อ่ะเที่ยวแรกครับเจ้าฮีโน่ปีกนกนะครับผม เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับเป็นยางแปดสองห้าครับท่านผู้ชม รถเท่าแก่เสียออสขับเองเลยนะครับ อ่ะเต็มเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเที่ยวแรกของคลิปนะครับ เอามาครับผมเสียแบ็คเจ้าร็อกกี้จอมแกล้งครับผม ไปเลยไปเลยไปเลยลูกพี่โอ้เข้าไปอีกเข้าไปอีก พอมานี่ก็แกล้งเลยครับผมเจ้าเสียแบ็คนี่ อ่ะลมมาครับท่านผู้ชม แม่ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะมีเสียงลมรบกวนนะครับ อ่ะเสียแบ็กจอมแกล้งครับผม จัดให้หนักๆหน่อย อ่ะจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับผมเที่ยวนี้เสียแบ็ค แถมไปอีกครึ่งบุ้งกีครับท่านผู้ชม แกล้งเสียแบ็คกันหน่อย เอาออกมาลูกเพ่ อ่ะมาชมอีกคันครับผม คันนี้เป็นฮีโน่สิงไฮเทคปีกนกนะครับ ฮีโน่สิงไฮเทคปีกนกครับท่านผู้ชม คันนี้เป็นหัวแคบนะครับ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับผม เพลาท้ายเปลี่ยนเป็นของฟูโซ่แปดตันนะครับผมป๋าทมจัดให้นะครับ ก็วิ่งเป็นงานเที่ยวตามหมู่บ้านครับผม ก็ใส่อยู่ประมาณ ห้าหก ตักนะครับถ้าตักแบบอุ้มๆนะครับผม รถดั้มก็วิ่งลงที่เดียวกันหมดเลยนะครับงานเที่ยวตามหมู่บ้านนะครับผม อ่ะส่งสัญญาณแต่ออกมาแล้วครับผม ไผ่หนึ่งสอง อ้าวคันนี้นี่เป็นรถป๋าเอฟครับท่านผู้ชม ป๋าเอฟแกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับไม่มีเวลาว่างครับผม ก็ขับโดยพี่นำชัยนะครับ ป๋าเอฟก็จ้างลูกน้องขับนะครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ไม่ค่อยว่างมาขับวิ่งรถหกล้อนะครับผมก็ต้องจ้างลูกน้องครับผม รถป๋าเอฟก็เป็นเฟืองรอบช้าครับท่านผู้ชม คันนี้นี่จะสู้ทางหนืดๆได้ดีนะครับ แต่ว่าขึ้นถนนใหญ่นี่วิ่งได้ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับผม เป็นเกียร์ช้าเฟืองช้าครับผม งานหนืดๆทางหนืดๆนี่ต้องยกให้เขาเลยนะครับงานทอยงานปากบ่อนะครับ สังเกตรอบเกียร์หนึ่งครับท่านผู้ชมเหมือนกับเกียร์ slow เลยนะครับ เป็นเฟืองรอบช้าครับผม มาต่อกันอีกคันครับผม หกล้อดัมเจ้าร็อกกี้เสียอุ๋ยนะครับ คันนี้เครื่องสองร้อยสิบแรงม้านะครับผม หก เอช เอช หนึ่ง นะครับ เอ๊ะกี่คันแล้วเนาะผมก็ลืมนับนะครับ ต่อท้ายต่อคิวกันมา เจ้าโคมัสึก็ไม่ได้จอดพักเลยนะครับผม อ่ะไปครับผมเจ้าร็อกกี้สองร้อยสิบ อ้าวเดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยเจ้าคุณปู่หัวลิงนะครับ KT เก้าสองห้า ครับท่านผู้ชม อดีตเคยหล่ออดีตเคยดังนะครับ ก่อนที่จะมีวิกเตอร์ก็เจ้าหัวลิง KT เก้าสองห้า นะครับผมดังมาก่อน อ่ะคันนี้นี่ป๋าเลินได้มาจากจังหวัดโคราชนะครับ ค่าตัว ยี่สิบ กว่า สามสิบ นะครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกียร์รอบช้านะครับ เฟืองท้ายก็เป็นของมิตซูฟูโซนะครับผม เป็นเฟือง แปด ตันหรือ สิบ ตันนี่แหละครับผมคันนี้นะครับ ค่อนข้างจะจอบตอบโจทย์นะครับ กับทางหนืดๆนะครับผม อ่ะก็ใส่เท่ากันครับผมกับคันอื่นนะครับ ส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มสายจกแม็คโครซิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ